BLACKRISER
สำหรับเกม vainglory นะครับ เป็นเกมมือถือที่ เตรียมตัวปิด ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยไม่มีการจำหน่ายสินค้าใด ๆ แล้ว แล้วก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมใด ๆ ทั้งสิ้น ก็คือเล่นรอเกมปิดไปประมาณนั้นอะเล่นรอเกมปิด ซึ่งคนเล่นก็น้อยแล้ว เราอาจจะต้องรอห้องนานนิดนึงนะ ตัวเกมมีอยู่หลายโหมดให้เล่นนะครับ มีทั้ง 3v3 มีแบบ Blitz มีแบบ 5v5 ต่างๆ คือเยอะมาก มันเป็นเกมที่interface UI สวย กราฟิกสวย ตัวละครในเกมออกแบบดี แต่เสียอย่างเดียวคือไม่มีคนเล่นครับ ทำให้ตัวเกมมันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องปิด แวะมาเล่นแล้วกัน ผมอยากให้ทุกคนดูเกมนี้นะ ซึ่งมันเป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมเราอาจจะต้องรอห้องนานหน่อยนะ เป็นเกมที่ผมเสียดายหนึ่งเกม เพราะว่ามันทำดีอะแต่ว่าการตลาดมันไม่ผ่าน มันไม่ดีอะมันก็เลยทำให้คนเล่นน้อย แล้วก็เกมไปต่อไม่ได้นะครับ เกมตัวนี้เนี่ยปิดจำหน่ายสินค้าในเกมตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับแชมเปี้ยนหรือว่าฮีโร่เนี่ยทุกตัวในเกมนี้เล่นได้ฟรีหมดทุกตัว เพราะว่าเขาไม่ได้ขายแล้วไง เขาก็เปิดให้เล่นฟรีหมดทุกตัวเลย เราสามารถเลือกเล่นตัวไหนก็ได้นะครับในเกม เจอห้องละ เฮ้ย ผมอยากเล่นตัวนี้ ผมเคยเล่นตัวนี้แต่ก่อนนะ รู้สึกว่ามันพลิ้วดี ตัวนี้เป็นสามารถไปเล่น jungle ได้ skin ก็ถูกถอดออกหมดเลยนะ เหลือแค่ฮีโร่นะ ที่ให้เลือกเล่นได้หมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไป jungle แล้วกัน ตัวนี้อ่านว่าคอสกานะครับ เดี๋ยวอ่าน skill แป๊บนึงนะ เพราะว่าผมจำ skill ไม่ได้ คอสกา Gen 2 move speed for 2.5 whenever she deal damage with her ability ทุกครั้งที่กด skill จะเพิ่มความเร็วขึ้น เอา อ่านไม่ทัน เอาละไปดูในเกมก็ได้จำไม่ได้แล้วอ่ะผมแต่ก่อนผมเล่นแล้วตัวเกมมันภาพสวยแต่ว่าไม่กินสเปคเครื่องอ่ะ สมัยก่อนมือถือผมกากๆอ่ะ ไม่ได้มี iPhone ไม่ได้มีเครื่องดีๆแบบนี้ มันก็ยังเล่นได้นะ แล้วเล่นลื่นด้วย ประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกัน ในส่วนอื่นๆผมก็จำไม่ได้เพราะว่าเล่นมานานแล้วอะ แต่สนุกจริง ภาพสวยจริง แล้วผมชอบแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครในเกมนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดู คือเวลามันวิ่งมันอะไรเงี้ย คือท่าทางมันถูกออกแบบมาดีมาก เราจะเอาเป็น Assassin แล้วกัน เรียก item set เป็น Assassin เนี่ยเวลาวิ่งเห็นปะคือมันแบบแอนิเมชันมันดีมากอ่ะ ผมชอบมาก มุมกล้อง มุมกล้องมันน่าจะปรับได้ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันมีมุมไกลมุมใกล้ นี่เห็นปะ มุมกล้องปรับได้ แล้วก็นี่แอนิเมชันมัน ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆเสือ มันก็จะวิ่ง แล้วเวลาอยู่ในป่ามันก็จะหมอบนะ คือเวลาอยู่ในป่ามันจะหมอบอ่ะ นี่แบบนี้ เห็นปะ แล้วออกนอกป่ามันก็จะวิ่งปกติ คือตัวเกมมันทำดีอ่ะ เอาคุณมาเอา buff ผมทำไมนี่คุณ ผมป่านะคุณ โอเค ป่าสองก็ได้วะ <laughs> แย่งกันป่า โอเค เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับ เล่นฟรีทุกตัว ใครอยากเล่นตัวไหนก็เล่นได้หมดเลย ภาพมันสวยมาก
Off we go.
ดูพวกหญ้าพวกอะไรนะ คือมันสวยจริงอะ่ะ คือผมเสียดายมากอะ่ะ เอาจริงๆ คุณดูแสงสีในเกมนะ คือมันสะท้อนแสงแล้วมันสวย แล้วมันสะท้อนใส่พวกตัวแชมเปี้ยนโมเดลแชมเปี้ยนด้วยนะ เห็นป่ะ คือเรามายืนอยู่ใกล้ไอ้เขียวๆเนี่ยแชมเปี้ยนก็จะได้รับแสงเขียวๆด้วย มันสะท้อนมันเป็นน้ำ น้ำก็สะท้อนแสงอะไรเงี้ย มีไฟอะไรต่างๆ คือมันดีอ่ะ เอาจริงผม เสียดายแล้วก็เศร้ามากที่รู้ว่าเกมนี้มันไม่ได้ไปต่อ
Say hi, I did.
อุ้ย โดนดักค่ะ
That's how it should be.
ไม่นะ ไม่นะ
Ally.
ขอเคลียร์คลิปแป๊บ เลนกลางเราไปไหนเนี่ย อ๋อ เราไม่มีเลนกลางตั้งแต่แรกเหรอ เปลี่ยนกรรมละ เข้าไปปาดหน่อยแล้วกัน ขอปาดหน่อยแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ เขาแรงกว่า
Shiny.
เขาแรงกว่าเราเยอะ โอ้ เขากดเลือด กดเลือดหน่อยแล้วกัน เกมนี้มีวอร์ดนะครับ เราสามารถปักวอร์ดได้ตามที่ต่างๆ ที่เราอยากจะปัก นี่ เช่นอย่างนี้ ขอจ้วงหน้าทีนึง ขอจ้วงหน้าทีนึง โอ้โอ้โอ้โห เดี๋ยวรออันตีก่อน บอกเลยแรง ฟาร์มก่อน ภาพสวยไหม ผมว่าทุกคนต้องเห็นด้วยกับผมแน่ว่าภาพมันสวยจริง ฟาร์มก่อน
All right,
เกมนี้มี
let's go.
อีกฟังก์ชันหนึ่งคือเกมนี้สามารถซื้อของได้ตามร้านค้าเท่านั้นนะครับ คือมันมีที่บ้านแล้วก็มีที่ตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มา ร้านค้ามันจะเหมือนจะมีร้านค้าเกิดอยู่แถวนี้อะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ต้องกลับบ้าน มี2ที่เท่านั้นที่จะสามารถซื้อของได้นะครับ
They'll never, ever, ever see me coming.
คือไม่ซื้อของไม่ได้ทุกที่อ่ะ ไม่เหมือนเกมอื่น เกมมาเกมอื่นคือเราตังครบเราก็กดซื้อได้เลยใช่ปะแต่ว่าเกมนี้ก็ ต้องกลับบ้านเท่านั้นนะครับ ตรงกลางมีประเด็น เฮ้ยมีคนเลือดโลอยู่นิดนึง <laughs> เรายืนดูเขาตีบ้านเรา เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยเอ้ยมันกระโดดไปอย่างนั้นมะ โอ้โห กระโดดชน เอาดิ โดดขึ้น เอา ได้เฉย ได้ฆ่าเฉย
Gingerbread.
โอเค ตัวอะไรวะกระโดดชนกระเด็นเลย ป้อมจะแตกแล้วเนี่ย มาอยู่เลนกลางหน่อยผมไปฟาร์มเอง ผมฟาร์มเร็วเชื่อผม คล้ายๆฮอน ใช่ใช่ภาพสวย คล้ายๆฮอนเลย แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีชะตากรรมคล้ายๆฮอน คือฮอนตอนนี้ก็เลิกอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็หยุ
I see.
ด ให้บริการแล้ว
It's how it should be.
ก็น่าจะปิดตัวเร็วๆนี้แหละฮอน เกมนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ต่างกัน เอาดิเพื่อน ชนมันเพื่อน พุ่งชนมัน เราตั้งชื่อได้นะ แต่ว่าคนส่วนมากเล่นเกมนี้เขาก็ไม่ตั้งชื่อหรอก ก็เข้ามามันก็จะให้ชื่อว่า Guest ทุกคนนะครับ Guest ก็คือผู้เยี่ยมชมนะ ถ้าแปลภาษาไทย ก็เป็นผู้เยี่ยมชมนั่นแหละ ที่เข้ามาชมเกมนี้มาลองเล่นกันให้หายคิดถึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเกมก็ปิดไปแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราเปลี่ยนชื่อได้นะ เราเปลี่ยนจาก Guest เป็นอันอื่นก็ได้ นี่อย่างเช่นเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนเห็นปะ เพนกอรี่อะไรเงี้ย แต่คนส่วนมากก็ไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เล่นประจำอยู่แล้ว ก็นานๆมาเล่นทีอะไรเงี้ย ให้หายคิดถึงอะไรอย่างงี้มั้ง
There's play to be done.
ฮึบ เอ้ย โอ้โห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  นี่ไง ไม่เข้าเลยเหรอ damage ผมไม่มีเลย ได้อยู่ ได้อยู่อุ้ยมันสอง มันจะช่วยกันปะนะ โอ้โห มันหนีครับ ผมก็หนีเหมือนกันแหละ ปักวอร์ดไว้
Great idea.
ซื้อของก่อน นี่เห็นปะ คือเรามาตรงนี้เราซื้อของได้ เดี๋ยว เอ้ย ไม่ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย เอ้ย <laughs> เกือบตาย ภาพสวยแล้วเล่นสนุกมากนะครับ ซื้อของได้2ที่เท่านั้นคือร้านค้าในป่าแล้วก็ที่บ้าน ตังครบก็มาซื้อตรงนี้นะ แต่ถ้าอยู่นอกจากเหนือจาก2จุดนี้ก็คือซื้อของไม่ได้นะครับ เราอาจจะแพ้ก็ได้ เกมนี้เวลาไปตีมังกรแล้วถ้าฝ่ายไหนตีได้มังกรก็จะมาดันป้อมช่วยนะครับ แล้วมังกรแม่งโคตรเก่ง โคตรถึก เอาได้นะ เพื่อนเอามันเพื่อน เอามัน ผมวิ่งอยู่ ไม่ทันวะ ตี ตี เฮ้ย ตรงนั้นมีบวก ตรงนั้นมีบวก ไป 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 ที่ไหนมีบวก เรียกผมด้วย เรียกผมด้วย อันติ นี่ไง นี่ไง สวย โดดเข้าไป กระแทกหน้า กดวิ่งเร็ว ตี อีกทีเดียว ตี โอ้โห ไม่ได้
All right.
โอ้โห ตาย อะไรวะเมื่อกี้กด skill ออกไปแล้วมันไม่กระโดดเข้าไปอ่ะ เหมือนมันติดใบหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะ เหมือนทุกครั้งที่ผมตีไอ้ตัวงูเนี่ยเวลาที่มันวางไอ้พื้นน้ำตรงนั้นอ่ะผมจะกด skill ไม่ได้นะครับ เหมือนมันจะใบ้อ่ะ มันติดใบ้อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นที่ skill ของเขานะ ไม่เป็นไรคุ้มอยู่คุ้มอยู่กระโดดหยองหยองกระโดดหยองหยองไป ตรงนี้มีบวกกันแล้ว เราต้องเข้าไปช่วยแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้วเอ้ยชุบอึบ โอ้ยมันกดวิ่งเร็ว มันกดวิ่งเร็วผมก็วิ่งเร็วเหมือนกันปักบอดจะเอะ เฮ้ยมันหายตัวได้ เฮ้ยเชี่ย หายตัวได้ด้วยว่ะตัวนี้
They hide, I
ยังไง ไม่ตายเหรอโอ้โหจุกเก่งจุกเก่ง
It's how
เกือบแล้วผมเนี่ยเกือบแล้วเกือบตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนดักฆ่าอีก คนเล่นเกมนี้ส่วนมากจะเล่นเก่งมากนะคือเขาจะเล่นเกม MOBA เก่งมากอะเพราะว่ามันเป็นเกมเก่าแก่แล้ว คนเล่นเกมนี้จะเก่งมากผมไม่ไหวแล้วผมหนีไม่ได้ผมสู้เลยแล้วกัน สู้เลยแล้วกัน หนีไม่ได้แล้ว ปั๊มยา ปั๊มยาเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย เอามันวาร์ปกลับบ้านหนีผมเฉยเลย โอ้ไม่ตายวิ่งโดนใบโดนใบตายแล้ว <laughs> กระเด็นโอ้โห เกิน ไล่ถึงขนาดไล่อ้อมแมปเลยอะ สนุกอะเกมนี้สนุกจริง คือภาพมันสวยอะมันดูไม่น่าเบื่อ เอาว่ะ ทีมเราก็เล่นดีอยู่ทีมเราเล่นดีอยู่
Let's run faster!
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาตัวนี้ ยังไงยังไงสิ ยังไงสิ ไม่ตายด้วยมันถึกจังวะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง เฮ้ยตรงกลางมีบวกต่อเพื่อนเราได้ค่าวะฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เฮ้ยกด skill ผิด ต้องโดน passive นะถึงจะแรงตัวนี้ มันจะมี passive ของมันอยู่
Can't catch me. I made a gingerbread.
โอ้เพื่อนบวกว่ะงั้นเราก็ต้องเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละ เอาตัวหลังก็ได้ตัวหน้าก็ได้อุ้ยมันโล่ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ตายด้วยโอ้โหเก่งเกิน ไปแล้วไปแล้วมานาหมดแล้วมานาหมด ตีบัฟก่อน เอาเพื่อนเราได้ค่าอยู่
Hero killed.
เออ โอ้บวกกันยับเลยว่ะ โอ้ยกด skill ไม่โดน เรียบร้อยล็อกเป้า ตายเหอะนั่นแหละโอ้โหเราจะตายเราจะตาย ไม่ โอ้โห โอ้ ตายจนได้ สนุกนะ Vainglory จริงๆผมเสียดายมากที่เกมมันจะปิดอะแล้วผมรู้สึกว่าเวลาผมเล่นเกมนี้อะคือผู้เล่นทุกคนเก่งอะ คือเขาเก่งอะ เราจะเจอคนเก่งๆเยอะอะ แล้วมันเล่นแบบสนุกมาก โอ้ไปยืนอะไรตรงนั้นวะ ยืนนิ่งเลย พีชีพเหรอ ยืนมอบเขาเรียกว่ายืนมอบ ปักวอดปักวอด มันตามมาแล้วเนี่ยเอามันดิมันมาคนเดียวอะ เอาดิใกล้ๆเนี่ยช่วยหน่อย โอ้โหเพื่อนมันมาแล้วนะ ขอให้ได้ตัวหนึ่งเหอะโอ้โหติดในโตในตัดวิ่งเร็ว ล้วงขาป้อม ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ตีตี ฮ่าสวย ได้บัฟฝั่งมันด้วย โกโอ๊ก ตีต้นนี้จะได้ตังค์โอเคสวยครับมานาหมด ไปเร็ว กลับบ้าน เกมนี้มันเล่นนานครับแมตช์หนึ่งมัน20นาที30นาทีได้อะคือมันนาน เราต้องเอามังกรนะถ้าเราอยากพลิกเกมเนี่ย เราไม่ไหวนะเราอะ เฮ้ยมันมาคนเดียวเฮ้ยมันมาคนเดียวบ้าแล้ว มาคนเดียวก็บ้าแล้ว ยังไงสิยังไงสิมันไม่ตายด้วยป่ะ มันไม่ตายด้วยป่ะเปลี่ยนแผนเอาตัวนี้แทน เฮ้ยมันมาเอามันก่อนเอามันก่อน โอ้โหดงตีน ปักวอดอุ้ยไม่แล้ว ขอแลกสักตัวเหรอวะ ไม่แลกไม่ได้ด้วยโอ้ย โดนล่อมาฆ่า เล่นส่งท้าย <laughs> ใช่ครับเล่นส่งท้ายถ้าอยากชนะต้องเอามังกรอ่ะเอาจริงๆผมส่งสัญลักษณ์บอกเพื่อนกัน เตรียมตัวมังกรเลยนะครับไปฟาร์มอะไรอยู่ในป่าสองคนวะนะ ไปโซนดิไม่มีใครปักวอร์ดตรงมังกรเลยอ่ะ อาจจะโดนเขาอันนี้ก็ได้เอ้ยบอกว่าเอามังกรเล็กก่อน โอเคมังกรเล็กเลยถ้างั้นนะไป วิ่ง กระโดดหยองๆเหมือนจะเร็วแต่ก็ไปช้า
Great idea.
ไปดิเอามังกรเล็กมันจะเอาแล้วนะ เอาแล้วมึงส่งสัญลักษณ์ทำไมไม่เอาวะ เฮ้ยจะเอ๋จะเอ๋ ยังไงยังไงตายไปตายไป เดินผ่านดงตีนไม่ได้แล้วมังกร มังกรทุกคน ทุกคนทุกคน โอ้โหไม่มีใครเอาเลยเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Enemy hero.
เอ้ย skill ว่าว โอ้โหมันพิ้วจังวะตัวนี้ เพื่อนเราตายได้เลยเนี่ย ตี ไม่ไหวอะ
Let's go this way.
เฮ้ยกระโดดเข้าไปป้อมตีตายทำไมล่ะนะ เฮ้ยตัวนี้ใกล้ตาย กระแทกหน้าไปทีดิกระแทกหน้าไปทีดิ ตีป้อมก่อน เวลาป้อมจะแตกเราต้องอยู่ห่างป้อมด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะระเบิดใส่หน้าเราได้นะ มันเวลาป้อมระเบิดมันจะมี damage ด้วยนะครับเกมนี้ นี่เห็นปะ มันจะระเบิดปั้ง ถ้าใครอยู่ใกล้ก็โดน damage ด้วย เฮ้ย เบียวเก้าบังอาจจองหองเรียบร้อยตายไปดิ มังกรไหมมังกร ไหม
I made a gingerbread.
ดักก่อนดักฆ่าดักฆ่า ดักฆ่าหรือเขาจะฆ่าเราก็ไม่รู้ เฮ้ยตรงนั้นมีเพื่อนเราปักวอร์ดไว้อยู่
Enemy hero.
ไม่ได้แล้วอ่ะ ปาด
This is going to be so.
มังกร มา มาดิมาดิผมเปิดแล้วเนี่ยโอ้โหมังกรตีแรงมาก มังกรตีแรงมาก ตีช่วยกัน มาส่งสัญลักษณ์ก่อนมาครับมา มังกรเร็วๆตีช่วยกันได้อยู่นะเนี่ย ต้องเอามังกรถ้าอยากชนะ เราจะไปลีลาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยได้ เอาว่ะ มาแล้วมาแล้ว ทีนี้ครับมังกรก็จะมาดันป้อมนะครับ ดันป้อมช่วยเรา บอกเลยนี่โอ้โห โคตรเฟี้ยว เฮ้ยมันจะตายแล้วนะ สวย เราต้องปกป้องมังกร ผู้พิทักษ์มังกร นี่พ่นไฟใส่ป้อม เลือดลดหวบตีป้อมมัน เออ นั่นแหละ จบเกมได้เลยนะเนี่ยจบเกมได้เลยนะ สวย ผมก็นึกว่ามันจะตายอุ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยสตัน ตาย <laughs> ตายเลยแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนตีป้อมอยู่มังกรตีป้อม ชนะแน่นอน มังกรตบใหญ่แล้ว ตบป้อมครึ่งหลอดตบ แม่งลุมตีมังกรกูละ เอามังกรโคตรถึกอ่ะดูดิ มังกรก็ถึก เฮ้ยครึ่งหลอดเอ้ยมังกรตายก่อนแน่นอนโอ้ไม่แตกแล้วมังกรตายก่อนโอ้โหนิดเดียว โอ้โหไปแล้วมังกรกู คือป้อมไอ้นี่น่ะป้อมเบสมันเนี่ยมันตีแรงมากนี่เห็นปะคือมันจะตีออกมาอย่างเงี้ย เป็นลูกไฟกระเด็นออกมาแล้วเราโดนนี่คือ มันตีโคตรแรงอ่ะ เอาโดนแล้วโดนเพื่อนผมแล้วเรียบร้อยตาย ฝั่งนั้นสู้เราไม่ได้แล้วว่ะ ลุ้นมังกรมากกว่าคนอีกใช่เมื่อกี้ลุ้นมังกรตีป้อมแตก เดี๋ยวเราปักบอร์ดไว้ตรงนี้ดีกว่า เผื่อมังกรเกิดอีกผมจำไม่ได้นะว่ามังกรมันเกิดกี่นาทีนะ ปักไว้ก่อน ตรงนี้ด้วยมังกรเล็กมาตีมังกรเล็กเนี่ย เอาเลย อ้าวไม่มีใครสนใจกูเลยวะอ๋อมันมาว่ะ มันมาว่ะได้ค่าได้ค่าสวย เอามังกรมังกร เอาเลยเอาเลย ทีมเรากระแส เกมมันมาที่ฝั่งเราแล้วอะ ได้อยู่ เฮ้ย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 มีคนเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังเหรอ บังอาจ บังอาจบังอาจโอ้โหตีไม่ตายตีมันตาย ยังไงไอ้จะตายแล้วอีกทีเดียวโอ้ติด slow stun อะไรก็ไม่รู้ ปักบอด เอ้ามือไปโดนอะไรเนี่ย เฮ้ย จบเกมได้นะเนี่ยจบเกมได้โอ้โหแจ่มเลย กดไลค์กันรัวๆเฮ้ยเรากดไลค์บ้างดีกว่ากดไลค์ยังไงวะเราลืมละ <laughs> ขอนี่ไง กดไลค์นี่โอ้ย เป็นไงล่ะ เนี่ยไอ้ป้อมมันเนี่ยมันตีแรงมากนะเนี่ยไอ้ป้อมใหญ่เนี่ย จบเลยเหรอ จบเลยจบเลย อันติ โอ้ดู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 มูดอมูดอมูดอ ตาย มังกรสวยจริงเอาจบแล้ว อีกนิดเดียวเย้ โคตรมัน โอ้โห แจ่มเกิน คือมันเล่นสนุกที่ทุกคนเล่นเป็นหมดอะ มันก็เลยสนุก เอ้าฝั่งเราออกหนึ่งคนฝั่งเขาก็ออกหนึ่งคนเหมือนกัน มันออกเกมตอนไหนวะไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ย กลายเป็นสู้4 ต่อ 4มาตลอดแล้วเนี่ยหนุกจริง Vainglory นะครับสำหรับใครที่อยากจะ โหลดมาเล่นส่งท้ายให้กับเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับเล่นได้ฟรีทุกตัวนะครับฮีโร่เล่นได้ฟรีทุกตัว นะครับไม่มีการซื้อจ่ายตังค์ใดๆเกิดขึ้นในเกมนี้เพราะว่าตัวเกมปิด หยุดให้บริการแล้วนะครับก็คือเปิดให้เข้ามาเล่นกันเฉยๆนะครับไม่มีการซื้อขายไอเทมไม่มีการซื้อขายสินค้าแล้วนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เอาไว้เล่นฆ่าเวลาได้ดี ภาพสวย ระบบโอเค แชมเปี้ยนหลากหลายนะครับ แล้วก็ ระบบการเล่นสนุกฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Vainglory ก่อนที่ตัวเกมจะปิดนะครับ แวะมาทักทายกันได้นะ